หรือเลือกรับอัตราดอกเบี้ย
สวัสดีค่ะ พบกันอีกแล้วนะคะ พี่ติ๊กจากเพจนิสสันปั๊วะปังค่ะ วันนี้พี่ มอเอ็กซ์โปค่ะ มาชมกันนะคะสำหรับว่าในปีนี้ค่ะ เรามีโปรโมชั่นอะไรเด็ด ๆ บ้าง แต่แน่นอน ตอนนี้พี่ติ๊กยืนอยู่ข้างๆนะคะ Almera 1.0 Turbo ค่ะ สีพิเศษนะคะ สีนี้มีแค่ 70 คันนะ 70 ปี 70 คันค่ะ มีเฉพาะแค่ในงานนะคะ ตอนนี้เหลือน้อยแล้วด้วยสำหรับลูกค้าที่สนใจนะคะ เข้ามานะคะ จองที่งานได้นะคะ พี่ติ๊กมีแคมเปญดอกเบี้ยพิเศษ ไม่ว่าจะเป็นดอกเบี้ย 0.99 นะ หรือว่า อยากรับโปรโมชั่นดีๆ ส่วนลดนะคะ ของแถมเต็มๆ แน่นๆ ไลน์หาพี่ติ๊กโทรหาพี่ติ๊กได้เลยค่ะ มาชมกันนะคะว่านอกจากอเมร่าสีใหม่ก็คือ Night Blue แล้ว ในงานยังมีอะไรอีก อยากให้ไปดู ตามมาทางนี้ค่ะ อยากให้ดูเทอร่าค่ะ เทอร่าคันนี้นะคะ ถ้าจองในงานนะคะ พี่ติ๊กยังมีชุดอุปกรณ์ตกแต่งเพิ่มเติมให้อีกด้วย อันนี้เป็นของแท้เลยนะจากนิสสันมอเตอร์เลยค่ะ มีอะไรบ้าง หนึ่งละ นะคะ มีอันนี้มีเทอร่าค่ะ กระจังหน้านะคะ แล้วก็ มีตรงนี้อีก ชมด้านข้างหน่อยไหม ด้านข้างมีอะไรตามมาค่ะ มีตัวนี้
รับประกันแบตเตอรี่
อันนี้นะคะถ้าลูกค้าจองในงานนะคะ แล้วก็รับรถภายในปีนี้นะคะ รับไปเลยค่ะ ชุดแต่งสวยๆแบบนี้นะคะ
ฟรี บริการช่วยเหลือฉุกเฉิน 5 ปี
นอกจากนั้นนะคะสำหรับตัวเทอร่าใหม่ของเรานะคะ ตอนนี้เรายังมีแคมเปญดอกเบี้ยพิเศษก็คือ 1.49 เท่านั้นเองค่ะ
เหนือกว่าของ
แล้วมีอะไรอีกนะคะ นอกจากนั้นนะคะ พี่ติ๊กมีตัว New Navara ใหม่ค่ะ คันนี้ลดราคาเลยนะ จากปกตินะคะ ราคาจะอยู่ที่ 800,000 กับ 9,000 บาทนะคะ ถ้ามาจองในงาน ซื้อในงานพร้อมทำสัญญานะคะ ลดเหลือแค่ 690,000 บาทค่ะ
เร้าใจ
สวยนะ
กว่า 70 ปีที่นิส
ค่ะสำหรับลูกค้าที่สนใจนะคะ ก็เหมือนเดิมเลยค่ะ สามารถทักทายพี่ติ๊กนะคะ สอบถามนะคะ ผ่านทาง LINE แอดได้นะคะ หรือว่าจะโทรหาพี่ติ๊กโดยตรงเลยก็ได้ที่เบอร์ 092-963-2863 ค่ะ นะคะ แล้วก็อย่าลืมนะ ฝากกดไลค์กดแชร์ช่อง YouTube ให้พี่ติ๊กด้วยนะคะสำหรับวันนี้พี่ติ๊กไปก่อนค่ะ บ๊ายบาย